แต่สิ่งที่พี่อ๊อฟคิดต่างพี่อ๊อฟก็ต้องขอโทษพี่กันแล้วก็ขอโทษ คุณยายขอโทษครอบครัวคุณยายแล้วก็ขอโทษคนที่ติดตามพี่กันอ๊อฟไม่ได้มาโหน
อืม
ถ้าอ๊อฟมาโหนน่ะฉันไม่ได้ทำแค่ช่องเดียวหรอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันทำคลิปน้องไปเลยแต่แค่ฉันแค่ไม่ได้ ชมน้อง
อืม
ไม่ได้แบบว่าให้เครดิตน้องแค่มาแบบดูเงินให้หน่อยสิว่าตรงเนี้ยข้อมูลมาเป็น
ตรวจสอบให้หน่อย
ใช่เราก็พี่กันเป็นคนตรงทางตรงดีกว่าทางตรงในตอนนั้นที่ใกล้คุณยายที่สุด
อืม
เราจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่ายายรู้ไหมเดี๋ยวเจ้าแบงค์มาคุยกับผมอะว่ามันมีเงินอยู่800,000ไปหักหน้าพี่กัน
อืม
ทุเรศ อันนี้ไร้อารยะแล้วก็ไร้มารยาทมากเราเลยบอกว่าถ้าเสียงพี่ไปถึงพี่กัน ฝากหน่อยแล้วตอนที่เขามาวุ่นวายปั่นป่วนกับไลฟ์พี่ออฟอะพี่ออฟก็เลยบอกว่างั้นช่วยแท็กหาพี่กันหน่อยจะได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเราไม่ได้มีการด่าคุณยายเราไม่ได้มีการเบี่ยงประเด็นหาแดกกระตบนะจะได้รู้ไปเลยว่าเจตนาของเราดีจะได้ปกป้องพี่กันด้วยเรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้า